สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามนะครับวงการฟุตบอลไทยนะครับและทีมชาติไทยของเราครับหลังจากนี้ครับอีกไม่กี่อึดใจแล้วชิงแชมป์เอเชียจะเดินทางมาถึงนะครับในการแข่งขันชุดแรกนะครับนั่นคือ ยู ยี่สิบ และตามมาด้วยทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับตอนนี้เนี่ยก็ตื่นตัวกันแทบจะทุกชุดแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นการประเมินผลงานแล้วนะครับที่แท้จริงปีนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันไล่เลียงทุกชุดถ้าหากว่าชุดไหนไม่ผ่านจะต้องมีการพิจารณาอย่างแน่นอนนะครับโดยชุดแรกเนี่ย ยู ยี่สิบ อันเนี้ยตัดสินและว่าสองปีเนี่ยที่ทางบุรีรัมย์ทำมาเนี่ยมันได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับกุมภาพันธ์นี้ครับรู้เรื่องครับหลังจากนั้นอาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อยแต่ว่ามันคงจะเห็นหน้าเห็นหลังอย่างแน่แท้นะครับนั่นก็คือกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างมาซาทาดะอิชิอิตอนนี้ก็เดินทางนะครับอย่างเช่นสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะไปดูฟอร์มนักเตะการแข่งขันแล้วฝ่ายเทคนิคอย่างพ่อตุ๊กเนี่ยก็จัดการไปดูตัวนักเตะเพิ่มเติมเก็บข้อมูลสถิติเนี่ยเข้าสู่นะครับ list รายชื่อทีมชาติไทยในการชิงแชมป์เอเชียซึ่งมันจะกินเวลานานพอสมควรเพราะมันเป็นรอบคัดเลือกแต่ว่าค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วบวกพร้อมทุกๆครั้งที่เล่นจะมีฟีฟ่าเดย์มารองรับอีกหนึ่งนัดด้วยกันนั่นเองนะครับอ่ะและก็ตามมาด้วย ยู สิบเจ็ด นะครับคราวนี้ก็พิสูจน์กันเหมือนกันนะครับมาสเตอร์จะเด็ดเป็นอย่างไรบ้างถ้าพาไปบอลโลกได้โอ้โหสะเทือนสะเทือนบอกเลยเอาตั้งแปดทีมแต่ว่าสายมันยากไงนะครับแล้วก็ตามมาด้วย ยู ยี่สิบสาม นะครับของนิชิกายะนะครับต้องบอกเลยครับว่าชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกก็เป็นบทพิสูจน์และซีเกมต้องการแชมป์ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับเอาละครับแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครอยากตัวหอมหอมฟุ้งหอมติดหอมทนหอมนานสามารถกดในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับสบู่ในเครือของแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงนั่นเองนะครับอ่ะนี่เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยแล้วกันนะครับกับมิติใหม่ของวงการฟุตบอลไทยครับตอนนี้ครับถ้าดูรายการแรกเลยเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นสองกองหน้าร่างยักษ์นั่นเองนะครับก็คือทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ นะครับตอนนี้เนี่ยสองหัวหอกคนนี้ทางช้างศึกได้วิเคราะห์แล้วได้เปิดเผยข้อมูลออกมาแล้วว่าเป็นแบบไหนอย่างไรกันบ้างลองดูนะครับคนแรกครับสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรและอีกคนหนึ่งก็สูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนี่คือวิธีการเล่นรูปแบบใหม่ของทีมชาติไทยอย่างชัดเจนนะครับถ้าหากว่าผู้ฝึกสอนแล้วก็ผู้ที่ทำทีมเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนแท็กติกแล้วเปลี่ยนวิธีในการโจมตีมันทำได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นคือดนัย เจมส์ สมาร์ทและเคแลน ธนาดอนไรอันนะครับคือตอนนี้เนี่ยมีโอกาสฝึกซ้อมร่วมกันแล้วผมว่าโค้ชเปเรราเนี่ยน่าจะเห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยจะเอาแบบไหนอย่างไรจะทำอย่างไรดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะตัดตัวเหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย ก่อนไปชิงแชมป์เอเชียแล้วนะครับในรายของดนัยนะครับดนัยเจมส์สมาร์ทเนี่ยอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไปฝึกอยู่กับสโมสรอุทัยธานีตอนนี้ต้องบอกว่าฝึกวิชานะครับเพราะว่ามีโอกาสลงสนามอยู่นะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยศึกชิงแชมป์อาเซียนและคัดเลือกเอเชียเมื่อปีก่อนเจ้าตัวไม่ได้มีส่วนร่วมอย่างไรก็แล้วแต่นะครับคราวนี้เนี่ยมาแรงนะครับช้างป่าห้วยขาแข้งหรือว่าอุทัยเนี่ยก็ส่งลงสนามหกนัดไปแล้วในฐานะตัวสำรองรวมเวลาเนี่ยก็เจ็ดสิบแปดนาทีแน่นอนต้องช่วยกันปั้นต้องช่วยกันผลักต้องช่วยกันดันนะครับเพื่อที่ให้นักเตะไทยเนี่ยได้มีโอกาสลงสนามนอกจากนี้ครับในเรื่องของการสื่อสารอันเนี้ยไม่มีปัญหาดนัยสามารถพูดภาษาไทยได้คล่องแคล่วเนื่องจากเกิดและก็โตที่ไทยดังนั้นการสั่งการฟังเพื่อนโอ้สบายเลยแล้วด้วยส่วนสูงอ่ะอันนี้น่าจะปี๊ดที่สุดแล้วมั้งเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับคือยืนเคกได้เลยขอให้เปิดแม่นๆเถอะเอาลูกหัวให้มันได้คือถ้าใครหม่งดีเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นจุดเด่นจริงๆนะเออนะครับตอนนี้เนี่ยก็เลยมีนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่ในแนวรุกที่ชนิดที่ว่าได้เปรียบหลายๆทีมแน่นอนอย่างน้อยเนี่ยเปลี่ยนช่วงท้ายเกมยืนโขกยืนโขกเนี่ยได้ลุ้นนะครับมันมีแท็กติกไงส่วนเจ้าตัวพูดเพิ่มเติมนะครับชอบลงมาเชื่อมเกมกับเพื่อนๆถ้าบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายก็จะหาโอกาสเข้าไปจิ้มบอลแทงบอลยิงบอลนะครับให้ได้ประตูแต่ว่าชอบพลิกยิงมากกว่าโอ้โหถ้าสูงอย่างนี้แล้วพลิกได้เบียดได้บังได้นี่โอ้โหเป็นอาวุธที่ร้ายกาจจริงๆนะครับช่วงนี้ร่างกายเริ่มเติบโตเริ่มรู้สึกว่าความคล่องตัวลดลงไปนิดหน่อยแต่ส่วนสูงเพิ่มขึ้นรวดเร็วในเวลาไม่กี่เดือนซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยมีอาการเล็กน้อยเขาบอกว่าเขาอาจจะเจ็บสะโพกนิดหน่อยนะครับพร้อมกับไปพบนักวิทยาศาสตร์การกีฬาหลายๆท่านเพื่อปรับปรุงกล้ามเนื้อให้มันเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งเราเห็นมาเยอะแล้วเป็นจอมจบสกอร์เข้าฮอตแหละครับทำได้ดีในหลายๆครั้งนะครับแต่ว่ายังขาดอยู่ในเรื่องของการร่วมเล่นแต่ finishing เนี่ยโอ้โหต้องยอมรับแล้วครับว่ามีความสามารถจริงๆนะครับเพราะหนุ่มคนนี้ครับ เคแลน ธนาดอนไรอันสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรผมอยากจะเห็นจริงๆเลยว่าวิธีการท่านมันเป็นไปได้นะเอออันนี้ก็อยู่ที่เอเมสันเปเรราถ้าทั้งคู่ยืนคู่กันในแนวรุกเนี่ยโอ้โหผมว่าสนุกสนุกเป็นอะไรที่แบบมงชงมาเคลแลนยิงนะครับหรือว่าเคลแลนจ่ายแล้วเป็นดนัยเจมส์มาร์ทพิงพักแล้วยิงโอ้โหอร่อยเหาะบอกได้เลยว่าอร่อยเหาะแต่ว่าแบบนั้นเนี่ยต้องดูแหละครับว่าส่วนผสมเนี่ยมันลงตัวหรือยังเพราะฟุตบอลมันมีเวลาของมันบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อยู่ในช่วงพีคในช่วงเด็กแล้วค่อยๆมาเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะยกตัวอย่างอย่างทางด้านของเบนจามินเจมส์เดวิสหายไปสักพักหนึ่งนึกว่าจะหลุดกรอบออกไปแล้วเอ้าแต่กลับยูเทิร์นกลับมาได้ฟุตบอลมันก็แบบนี้แหละครับมันจะมีช่วงขึ้นช่วงลงแล้วช่วงแบบหายหายไปนิดนึงในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยแต่ถ้ากลับมาได้แล้วฟอร์มดีมันอยู่ยาวนะครับเรื่องสไตล์ของเคลแลนเจ้าตัวมีจุดเด่นความแข็งแกร่งสัญชาตญาณในการเข้าฮอตจบสกอร์ซึ่งทั้งคู่ครับก็ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับบอกว่า อยากจะให้ลองเปิดใจดูเขาเล่นหน่อยนะเออว่ามีความสามารถเป็นยังไงและเล่นให้ทีมชาติไทยได้ดีขนาดไหนเผื่อโอกาสเขาจะได้มีโอกาสรับใช้ทีมชาติไทยชุดใหญ่อันนี้คือดนัยนะทางด้านของเคนแลนก็บอกว่าเชื่อมั่นว่าสามารถทำได้ให้ดีที่สุดนะครับเพื่อทีมแฟนบอลพยายามให้ทุกแมตช์และก็จะมีจุดมุ่งมั่นต่อไปผมหวังว่าจะทำให้แฟนบอลทั้งประเทศภูมิใจให้ได้นั่นเองนะครับในขณะเดียวกันครับอีกหนึ่งคนก็ต้องบอกว่าเพิ่มมิติเข้าไปอีกครับนั่นก็คือยศกรบูรพาครับโอ้โหคนนี้ก็เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าแฟนบอลชาวไทยคาดหวังกับยศกรบูรพาเยอะเพราะว่าด้วยอายุเนี่ยก็น้อยอยู่คาดว่าน่าจะเป็นกองล่ากองหน้าร่างยักษ์ที่สามารถทั้งพิงทั้งบังและจบสกอร์ได้เพราะว่าการจบสกอร์น้องก็ทำได้ดีนะเออแล้วเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วด้วยสองเกมนะเออนี่อีกหนึ่งคนที่สามารถหมุนกันได้หรือว่าสามคนนี้เนี่ยมันทำยังไงให้ลงล็อกกันได้ผมว่าน่าสนใจส่วนสูงนี่ก็ไม่ใช่ย่อยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรนะครับแล้วลงสนามให้กับชลบุรีไปสิบหกเกมแต่ว่าทำประตูได้น้อยนิดหนึ่งนะสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นั่นเองนะครับติดทีมชาติไทยชุดใหญ่สองนัด ยู ยี่สิบสาม ห้านัด ยู ยี่สิบสอง ห้านัดนะครับผมว่าเรื่องคุณภาพเนี่ยก็รับประกันการันตีได้เหมือนกันนะครับว่าคนนี้แหละมีของแน่นอนนะครับอ่ะเราไปต่อทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยดีกว่านะครับคือตอนนี้เนี่ยทางช้างศึกก็เปิดเผยมูลค่าออกมานะครับว่านักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยถ้าพูดกันถึงในแนวรับเนี่ยตอนนี้เนี่ยช้อยมันก็ค่อนข้างมีเยอะนะริมเส้นแต่ว่าขาดเซนเตอร์แบ็กนะแต่ว่าด้วยมูลค่าและลองมาดูกันหน่อยดีกว่าเนี่ยครับคนที่มีมูลค่าสูงสุดห้าอันดับแรกครับผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยคงจะคาดการณ์กันเหมือนกันแหละครับนั่นก็คือนิโคลัส มิเคลสันครับด้วยวัยยี่สิบห้าปีเจ้าตัวมีมูลค่านะครับทางการตลาดสูงถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ล้านบาทแล้วครับอ่าจากโอบิโอเดนเซ่นะครับคนที่สองเนี่ยก็ตามฝีเท้านะผมว่าตามศักยภาพตามฟอร์มด้วยเพราะว่านิโก้เขาก็ผลงานดีไงขณะที่เควินดีโรมรัมมีมูลค่า สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาทนะครับคือข้อดีของเจ้าตัวคือเปิดดีเปิดแม่นนะครับเติมดีเกมลุกดีเกมรับเดี๋ยวก่อนนะฮะแต่ว่าเอาจริงแหละทุกสิ่งทุกอย่างผมว่าเจ้าตัวก็อยู่ในมาตรฐานที่ใช้ได้เพียงแต่ว่าถ้าเรียกแล้วเนี่ย แหมก็ต้องบอกว่าถ้าตามแฟนคลับแซวแล้วกันนะอย่าให้มีหนที่เก้า <laughs> นะฮะอย่าให้มีหนที่สิบแฟนคลับเขาก็จะชอบแซวกันนะเออขณะเดียวกันครับอันดับสามเป็นศศลักษณ์ไหประโคน สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาท ยี่สิบเก้า ปีหุยศศลักษณ์แป๊บเดียว ยี่สิบเก้า แล้วเหรอเร็วมากนะครับโจนาธานเข็มดี สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาท ยี่สิบสอง ปี แล้วก็เอเลียสดอลเลาะ สิบสองจุดสาม ล้านบาทด้วยวัย สามสิบเอ็ด กะรัตนั่นเองนะครับ เอาละครับเรามาปิดท้ายนะครับกันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดละกันช่วงนี้ต้องตามดูฟอร์มหน่อยครับโอ้โหถึงแม้ว่าต่างชาติจะเยอะนะแต่ทุกครั้งที่ลงสนามไปมันยิงถล่มทลายจริงๆคนที่อยากดูมากที่สุดเลยนะก็คือสุพนัทเหมือนตานะเออตอนนี้ฟอร์มแกระเบิดระเบ้อแหละถือว่าปรับเกมปรับ shape ปรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกทางคือถ้าเป็น การต่อจิ๊กซอว์นะครับคุณก็ขาดแค่ชิ้นสุดท้ายพอต่อเสร็จปุ๊บแสงติดไฟติดเลยนะคือถูกที่ถูกทางเลยแหละนะครับตัวรุกที่เสริมเข้ามาหลังผ่านห้าเกมในไทยลีกไปเนี่ยนะครับตอนนี้ครับมาตินบัวเย่หรือว่าบัวเกียเนี่ยนะครับสี่นัดสี่ประตูหนึ่งแอสซิสต์โอ้โหอย่างโหดนะครับสุพนัทเหมือนตาห้านัดหกประตูสี่แอสซิสต์มีส่วนร่วมสิบนะครับแล้วก็โกรันคาวซิสอยู่ที่ห้านัดสามประตูหนึ่งแอสซิสต์นะครับก็ถือว่ามองขาดแหละอะไรที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยบางทีอย่างโกรันเนี่ยพอเปลี่ยนปุ๊บผลงานมันไม่ตามเป้าไงแต่ว่าพอเอาเข้ามาเอ้ามันเป็นตัวที่ใช่จิ๊กซอว์ที่ขาดนะครับมันก็ทำให้เกมเนี่ย smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองตอนนี้ก็ต้องไปรอชมในถ้วยเอเชียถ้วยใหญ่แหละว่าพอลงส่วนผสมมันดีแบบนี้แล้วในระดับเอเชียจะสามารถโชว์ฟอร์มได้เหมือนไทยลีกหรือเปล่านั่นเองนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ